เออเอาเอาเอาอธิษฐานมาก่อน
เอาถ้าว่าสองสี่มันก็ตรง
เนี่ยนางเด้อสวัสดีครับ
កូនអាន យាយ សុំ
โซดาโซดาโซดาแกง นี่โซดาแกง โซดาแกงเออ
ហក់ នេះ
ที่แล้วขอเด้อมามือนี้สามตัวตรง
មកហូប មកប្រ សាเด้
โมภาษาเด้อนี่
อกะอิ เលើนางเครือวัน
ขโมยโกนเจ้านี่มาสมพองสมโชคสม
กลาง
เนียงเด้อ
เลียบ
มณี
มอนเด้อมอนเด้อให้เนียงเด้อมอนเด้อ
យាយ មកសុំ លេខ សុំเบอร์នេះអុយត្រង់ត្រង់เด้องวดนี้
มาเก็บไปตูตังเลยเนียงเด้อเนียงเด้อ
មក ហូបមក ប្រសា เด้อนี่
อ่ะ
នាងណៅត្រាវិញ្ញាណនាងណៅត្រាក៏មកប្រាប់យាយ
เออ
យាយមកសុំមក
เออมันมุมขับไอ้เต้หมสม
ឈោក មកលៀប នេះ អឺសុំនាងជាជាឯង ណា
เออหมสมพองเนียง
บาน
មក
ตะมอน
โมเธอ
សុំផង
พองหม
เต้
នាង បាន
สมพองเด้อตะมอน
บานโมเธอ
មកធ្វើអី ទេ
เด้อ
โมเจีย
យាយមក សុំ ជាជា ឯងមក ជាជា ឯង
เออหมจีเจียมันมุมขับหมระขับชัดคนเต้หม
เออโมเจียโมละอ้อ
អ ឺ
เจียอ้อเอง
បានមក បង្ខាប់ មនអី ទេបាននេះ ទេនាងនៅ ត្រាក៏អុយមកប្រាប់យាយផង
บานโมลบลูโมลบไอเต้เออ เทน้ำแดงด้วย
มาถูกสองช่อง
ចង់ឯង លំផង
จังแล้ว ผักน้ำแดงเนี่ย
យ៉ាងហូប បានហូបបាន
ซา โฮป
จ้าไป
ភាសាអុយ
เอ
จ้าจ้าไปจ้าจ้าจ้าไปลง
ឆ្អែតអុយ ឆ្អល់ដ ើ
ไป
อ่ะกินให้อิ่มเด้อ
กินให้อิ่มเด้อ នាងនៅ ត្រា
อีกนางเด้ อ ตาม
เทนม
กัน
สมพองเด้อเนียงเด้อ
ด้วยเทนมด้วยต้อง
เออจ้าเออหมูทีเนียงเด้อหมูเทียเด้อเนียงเด้อ
ហូបភាសាអុយឆ្អែតអុយ ឆ្អល់
ตามสมเด็จพอง
យាយមកសុំលេខសុំឈោកនឹងនាងអុយលបឺ លឺ សា เด้อនាងเด้อ
เธอ จบไปดู
เอาไปนี้
អុយយាយបាន
เออ
ត្រង់ត្រង់
นี่พูดตามมา ทำทำ
លើនាងកអ៊ិ ឆៃ ឆាន
น้ำแดง
เออ
លើឈ្មោះគេមួយគេកនាងគ្រឿកវ៉ាន់ក្លាងមនី
เออ
นามสกุลគេណៅឈ្មោះ រងរៀន
เออจับเนียงเด้อลูกสมพองขีดห้อยเนียง
អ ឺ
เมาเลย
กันตาบ้านจริงเต้เนาะที่ตะตี
អ ូ លោក ឲ្យ เอา
เออเอา
เอามอนก็ได้เนาะ
เออเอามอนก็ได
เออ เอออมอน
้
เออ
ตะมอนเด้อมอนเด้อ
หมูหกหมูภาษา
មក ហូបមក ប្រសា នឹងប្រទេសនឹងសមែងត្រេះណៅហើយកូនចៅសុំឈោកសុំឡាប
เดี๋ยวจะพาใครเด้อมอนเด้อ อืมเอาไปเลยเสียงเขาชนะอ้าวลูกเด้อชนะ
អោយ បាន
นี่น้ำแดงอีกเทน้ำแดงมา
อ้าวที่เขาลูกแล้วกันนะ
អូយនាងហូបប្រសាអុយ ឆ្អែតអុយ ឆ្អល់ លើ នេះ
อาหกภาษาเอ็ดเฮาจุกบอกจุกขนำเด้
พอแล้วสนามพอแล้วอะไรพอแล้ว
อ
អឺ
ให้โชคเรียบไอ้โอ้ตองตอง
มาทำเกี่ยวสองไป คนคนยังน้อย ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ มาติกาจังน้อย เด้อ เนียงไอ้กระเด็น ในกลาง วัด
สี่หกห้ากับสองสี่ นะครับ สาธุ เขียนนะครับ สี่หกห้ากับสองสี่ครับ
สี่ห้ากับสองสี่ เลขเลี่ยงใช่ปะ
แม่มึงว่าที่เห็นได้ว่าที่
มีไหมไม่เหรียญ เพิ่งที่เนาะ
เออแต่ว่าว่า
ใช่ไหม
ว่าที่เคยเห็นเนาะ
ได้
เป้ตะกร้าบุญเจ้าขนาดนั้นโดยจอนนั้น
สี่หกห้ากับสองสี่
โดย
บุญเจ้านะ
เพิ่นอยากกินข้าว
โจม
ตาดูตอนนี้ตาดูเก่งนะไทย
เพราะข้อมผู้ใช้ห้าง
เพิ่นอยากกินข้าวบ่ครับ
อยากกินเขา
เพิ่นอยากกินข้าว เพิ่นลงมาบอกเลยบ่ครับ
ลงมาบอก
เพิ่นลงมาบอกเลยสี่หกห้า
มาบอกคุณที่เขาอยู่
อ๋อ
เห็นเห็นมาที่เห็น
สี่หกห้ากับสองสี่
โอ้ยเราอยู่มอยมอยภาษา
โอ้ยบานหกโอ้ย
ไม่เห็นใครใครสายตาดี
เอา
นะครับนี่บ่ เห็นเลยไง
เห็นบ่บ่บ่เห็นบ่ให้เห็นบ่ เดี๋ยวหาบ่
เห็นที่พูดแล้วสี่หกห้า
สองสี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ ใส่อยู่ตรงไหน
หนาหนาจุกแก้ม
เออลองเบิ่ง
อยู่แก้มเลขอยู่แก้มก็สั่น
เบิ่งบ่
สองสี่สองสี่อยู่แก้ม
แก้มเบิ่งว่าเห็นคือกันบ่ก็ต้องเบิ่งหลายคน
ตรงแก้ม
แก้มสองสี่
มันมันคือกันที่ผมเห็น
เออเอาเอาเอาอธิษฐานมันก่อน
อธิษฐานตรงนี้ดิ
ขอเบิ่งดีๆขอเบิ่งดีๆเผื่อมันตรงกัน
เออทุกคนตาตาเส้นตาเด้อ
เพราะที่เรื่องเพราะ
ขึ้นมาเห็นสองสี่ ตรงแก้ม แต่วันนั้นมัน ออกสีขาวเลยนะ เห็นไหมยายเรา
เอาเดี๋ยวเราดูชัด
นะบ่โอยก็โอยคืนเด้อเนียงเด้อบ่โอยคืนก็คืน โอยคืนโอยเรา โอยตรังตรัง
จะตรงกันไหมกับเหรียญ
เอ้าถ้าว่าสองสีมันก็ตรง
ตรงกันเลย
อืม
ผมขอถ่ายรูปบ้างนะ
ใช้สองที
กระทาแป้งไม่
ขึ้นมาแล้วผมมาท่านเห็น
ตรงแก้มด้วยบ่เบิ่งกัน สี่หกห้ากับสองสี่เอ้ายายเราเห็นตัวไหน ห้าหก
ห้าหก
เพิ่นเห็น
อะไรนี่
ห้าหกในแก้ม
บ่เลขหานั่น
เลขห้าหก ยายเราไม่พูด แต่ว่าเห็นห้าหก
เห็นห้าหกที่แก้ม
พอยังท่าน
พอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
ตรงกันเลยบ่
ถ้าว่า เหรียญหมด
นี่ ที่เห็น
หกห้า
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ มาทำเวลาในที่วัดนะเราไปดู
กี่ทุ่มเลยบ่
สี่หกห้ากับสองสี่ ลงกลางดึกเลยอ่ะ
เก้าเก้าถึงสองทุ่มหรือยัง
ครับพอดี ชัดไหมดูจากดูจากกล้องนี่ชัดกว่าไหม
มาที่ขยายไหม
ขยาย
เลยจะตกรถ
โอ้ยยุงลาย
มากลางดึกเลยเนาะของเฮาเนาะ นี่ได้ตัวนี้ พี่น้อง
มา
สี่หกห้ากับสองสี่สี่หกห้ากับสองสี่เด้อ
ตัวเขียนมาไหนเนาะ
นี่ ได้ สี่หกห้ากับสองสี่
ตรงนี้แหละ
เห็นบ่
เห็นไหม
นี่
ก็นี่แหละ
แหละ ครับสี่หกห้า
ก็เพิ่นบอกกับปาก
ฮะ
เพิ่นบอกกับปาก
เมนบอกกับปากตัวนี้
บอกกับปากก็ตัวนี้
ต้องเอาตัวนี้เลยเลย
โอ้ว่าตัวนี้เพิ่นบอก
ตัวใดตัวใดบอกเพิ่น
นี่นะตัวนี้
ยังเรียกยังอย่างเงี้ย เห็นบ่เรียกยัง สี่ จำได้บ่ สี่หกห้า
สี่หกห้า
กับ
เพิ่นบอก
สองสี่
สองสี่
อืมอืมอืมเอาไป
มันก็ซื้อแล้ว
สื่อเลยสื่อเลย
มันมานะ
มัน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 
เออมันมาเด้อเนียงเด้อ
ตัวไหน
เรียก
ปากกา
ยาย
หลวงพ่อ
หาหกเลขหลวงพ่อนะสี
สี่
่
หก
หกห้า
ครับ
มันบอก
หลวงพ่อเต็มเต็มเลยครับ เดี๋ยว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  หลวงพ่อม่วนมาทางนี้นี่ครับ เต็มเต็มเลย
ตัวใดเกาะยะแล้ว
เอา
สี่หกห้า
สี่หกห้า กับสองสี่
สองสี่
กับสองสี่
เอ่อมีมีผู้หนึ่งในเพิ่นมารวมเพิ่นว่าเห็นอยู่ในแก้มในเหรียญสองสี่
สองสี่
ยายเราไปเห็นอ่านี่นี่ที่ที่ห้าหกนี่
ห้า
ห้าหก
เห็นห้าหกแม่นบ่
จ้ะ
โอ้นะครับเป็น
เป็นห้าหกนะคะมาเอาตอนกลางคืนนะคะ
กลางดึกเลยเนาะ
ครับผม โอ้
ค่ะกลางดึกเลยจ้ะ
มันหมานเด้อครับผมขอบคุณครับยายเหลา
จ้าโชคมันมาเลยจ้ะ
อ่ะมันหมานน้ำกันมันหมานน้ำกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
งวดประจำวันที่
หนึ่งพฤศจิกา
หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ